ป้าป้าป้ามันมียายป้าคนหนึ่งไปแซะพี่อั้มพัชราภาว่าเนี่ยลดเกรดตัวเองไปไลฟ์ขายของกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ยังไงกันนะ แล้วก็ยังเหยียดอีกว่าโง่เลยอ่ะลดศักดิ์ศรีตัวเองแบบไปเปิดตลาดอั้มอั้มมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะคนก็เข้าไปขายของตลาดของตัวเองมันก็แบบเออเธอยังคัดคนเลยอ่ะลดเกรดตัวเองเลยนั่นนั่นป้าคนนั้นเขาว่างี้
ต้องบอกว่ามีการไลฟ์มาราธอนกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น มีดาราตัวแม่ทยอยเดินทางไปร่วมนำสินค้าเข้าไปขายในช่องทาง ติ๊กต็อก ของเจนนี่กันเยอะมากค่ะ ไม่เว้นแม้แต่อั้มพัชราภาซุปตาเบอร์หนึ่งประเทศไทย ยังเดินทางไปไลฟ์สดขายสินค้ากับทางเจนนี่ด้วยเช่นกันนะคะ ไลฟ์ สิบ นาที คนดู หนึ่ง ล้านคนค่ะ ปิดยอดไป หกสิบ ล้านบาทและเพียง ห้า นาทีที่อั้มพัชราภามานั่งไลฟ์ แค่ยิ้มเฉยๆค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องพูดอะไรเลย ก็กวาดยอดขายไป สามสิบห้า ล้านบาทแล้ว สั่งมาดามฟินกันไปกว่า หนึ่งแสนแปดพัน ออเดอร์เลยค่ะ ปิดจบวันที่ไปไลฟ์กับเจนนี่นะคะ เจนนี่เองก็ได้ค่าคอมไป ห้าล้านสี่แสนบาท
โอ้ my god
Oh my god
เยอะสุดในโลกอ่ะ
เก่งมาก
อะไรเนี่ย
อุ้ยเราถึงจุดนี้แล้วนะครับทุกคน
อ่ะทุกคนจ๋าตอนนี้
เดี๋ยวฟังนะฟังพี่อั้มบอกว่าจนถึงตอนนี้ยังงงนะคือเราไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอแบบไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ
ยังยิ้มเลยค่ะ
คือมันถ้าไม่ใช่พี่อั้มก็ทำได้
วันนี้พี่อั้มมีอะไรอยากบอก
พี่อั้มอยากบอกไหมเพราะว่าเขาซื้อของเรากันเยอะมาก
แล้วก็วันนี้มีคนรอพี่อั้มจริงๆค่ะ
พี่อั้มขอบคุณนะคะแล้วก็คนตัวอั้มเองยังงงแล้วก็ตื่นเต้นมากว่ามันมีอย่างนี้ด้วยเหรอเนี่ยอั้มไม่ได้พูดอะไรเลยอั้มก็ไม่ได้พูดขายอะไรเลยอ่ะแล้วมันเป็นอย่างนี้ขนาดนี้เหรอแล้ว
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมมีดราม่าเกิดขึ้น เมื่อชาวเน็ตไปแซะอั้มพัชราภาว่าลดตัวไปไลฟ์กับเจนนี่ได้ยังไง ไม่มีศักดิ์ศรีเป็นถึงนางเอกเบอร์หนึ่งระดับประเทศ เรื่องนี้เองค่ะทางเพจอีป้าข้างบ้านก็ได้มาเล่าให้ฟังค่ะคุณผู้ชมลองไปฟังกันดูค่ะ
ป้าป้าป้ามันมียายป้าคนหนึ่งไปแซะพี่อั้มพัชราภาว่าเนี่ยลดเกรดตัวเองไปไลฟ์ขายของกับเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ยังไงกันนะ แล้วก็ยังเหยียดอีกว่าโง่มากเลยอยากอุ้ยฟังแล้วอีป้าสะดุ้งเฮือกเลย ป้าคนนั้นอ่ะเขาเป็นใครเนาะเออเขามาจากไหนแล้วเขาคนนั้นเขาเป็นอะไรมากหรือเปล่าอ่ะเรื่องเนี้ยอีป้าใช้สัมภเวสีตัวที่สี่ไปสืบแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวเรา หลังจากที่วันก่อนแม่อั้มพัชราภาไปนั่งยิ้มยิ้มสวยๆในตลาดของเจนนี่ใช่ป่ะยอดก็แตกแตนคือทั้งๆที่แบบแทบไม่พูดอะไรเลยนะยอดแตกไปประมาณหกสิบล้านบาทภายในสิบนาทีนะจ๊ะคนดูไลฟ์ประมาณหนึ่งล้านกว่าถือว่าเยอะที่สุดในบรรดาของ TikTok เลยนะจ๊ะในโลกของ TikTok เลยอันนี้ฉัน confirm ขนาดแม่อั้มเองยังอึ้งทุกคนอึ้งอีป้าเองก็อึ้งแต่อยู่ๆอีป้ามันก็มีอีป้าคนนึงที่ไม่ใช่ฉันนะออกมาแซวว่าแบบโง่เลยอ่ะลดศักดิ์ศรีตัวเองแบบแบบตลาดอั้มอั้มมันก็ดีอยู่แล้วอ่ะคนก็เข้าไปขายของตลาดของตัวเองมันก็แบบเออเธอยังคัดคนเลย เดี๋ยวยายป้าคนนั้นก็ยังบอกอีกว่าเนี่ยทอสังขารทำอะไรไม่นึกถึงศักดิ์ศรีของตัวเองเลยนะตัวเองเป็นนางเอกเบอร์หนึ่งฉลาดฉลาดหน่อยได้ไหมเข้าใจหรือเปล่าตลาดอั้มอั้มกำลังจะดังคนกำลังจะสนใจประชาชนก็เกิดความศรัทธาแห่กันไปเที่ยวตลาดอั้มอั้มไปซื้ออาหารที่ตลาดอั้มอั้มคนก็แห่กันไปขายกันเยอะแยะคืออ้ำจะต้องคัดสิ่งที่ดีที่สุดแต่อ้ำไปลดเกรดตัวเองทำไมอะลดเกรดตัวเองเลยนั่นนั่นป้าคนนั้นเขาว่าอย่างนี้และในตอนนี้นะ TikTok ก็มีคนออกมาด่าออกมาโวยวายขายไม่ได้ขาดทุนไม่ได้คำนึงถึงราคาเลยเป็นไลฟ์สดก็รีบพูดเหมือนแบบเพื่อเรียกยอดวิวยอดไลค์เรียกเสียงเฮเสียงฮากันแต่พอกลับมาบ้านก็แบบตกใจขาดทุนชิบหายเลยนะเอาเงินไปให้เขาได้ยังไงไปกราบตีนเขาถึงหน้าบ้านเลยเหรออีพวกนี้คือโง่มาก และป้าคนนั้นเขายังต่ออีกว่าคิดดูสิคนที่เขาอยากจะไปเที่ยวตลาดอั้มอั้มเพราะอะไรเพราะศรัทธาในตัวอั้มพัชราภาเพราะเธอเป็นเจ้าแม่เป็นนางเอกเบอร์หนึ่งเลยนะแต่ตอนนี้อ้ำกำลังทำลายตัวเองทำให้ตัวเองไม่มีคุณค่าคือกูฟังแล้วกูก็รู้สึกแบบฮะอีหยังวะ คือสำหรับอีป้าที่เป็นอีป้าเปียใช่ปะก็อยากจะรู้ว่าการที่แม่อ้ำไปนั่งไลฟ์ขายของมาลดคุณค่าตัวเองตรงไหนเหรออันนี้อยากรู้จริงๆเลยนะการเป็นถึงซุปตาเบอร์หนึ่งแล้วมานั่งไลฟ์ขายของเปิดตลาดมันทำให้หลายคนมองแม่อ้ำอ่ะเลิศก็คือแบบจับต้องได้อะไรประมาณนี้และตลาดเจนนี่ที่แม่อ้ำมามันเหมือนงานอีเวนต์งานหนึ่งที่แบบพี่ทรายมาดามฟินแล้วก็พี่นงพี่หน่อยเขาจ้างแม่อ้ำไปออกนั่งสวยๆเนี่ยคือเขาอาจจะได้รายได้กันนู่นนี่นั่นใช่ปะแต่แม่อ้ำโดนจ้างไปคือเป็นหลักแสนเด้อนั่งสวยๆคือทำเป็นหลักแสนแม่ขาดทุนตรงไหนก้น
ทั้งนี้ทางอั้มพัชราภามีการเปิดตลาดอั้มอั้มนะคะ ก็จะเป็นการรวบรวมร้านค้าอาหารเครื่องดื่มแฟชั่น และสินค้าไลฟ์สไตล์ต่างๆค่ะ ก็มีร้านเด็ดที่อ้ำเนี่ยเขาคัดสรรมาเองเลย เป็นแหล่งรวมดาราคนดัง ตลาดนี้ก็จะจัดขึ้นเป็นครั้งๆค่ะ ตามสถานที่ต่างๆ อย่างเช่นเซ็นทรัลลาดพร้าว และซีคอนสแควร์ค่ะ โดยตลาดอั้มอั้มได้รวบรวมร้านอาหารเครื่องดื่มแฟชั่นของใช้ และก็มีกิจกรรมต่างๆ โดยการเลือกสรรสินค้าและร้านค้าโดยอั้มพัชราภาโดยตรง และคัดมาแล้วนะคะว่าร้านทุกร้านที่เลือกนั้นเป็นของที่อร่อยจริงๆค่ะ